สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา full team บาร์เซโลนานะครับ ลุย Matchday กันนะ นี่ครับทีมของผม ก็เหมือนเดิมครับเหมือนครั้งที่แล้วแหละครับทีมนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ นี่แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนโค้ชนะ นี่ครับตัวสำรองนะ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลานะ มาดูกันว่าเราจะสามารถเอาชนะคู่แข่งของเราได้หรือเปล่าหรือว่าเราจะแพ้นะ จะเจอแรงอะไรเนาะ ขอ ขอเท่าเราเอ้ย เราขึ้นพันห้าแล้วนะแรงเรา มาดูครับว่าเราจะเจอแรงอะไรโอ้พันห้าเหมือนกันนะพันห้าสิบเจ็ด ก็ดีแล้วครับไม่อยากเจอแรงน้อยกว่า ไหนดูทีมเขาหน่อยดีกว่านะฟูอะไรอู้แมนยูนะครับ แต่บางตัวเหมือนจะไม่ใช่แมนยูนะแต่ก็แมนยูประมาณสิบคนหรือถึงเก้าคนนั่นแหละมาดูกันว่าเราจะชนะเขาได้หรือเปล่านะครับ
Hola a todos y bienvenidos a esta
นี่ครับพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบ เอฟ ซี บาร์เซโลนา เขาได้เคลียร์ก่อนครับไปแล้วครับแอนดี้โคส่งให้สโค ไปที่เจอราร์ด ฟอร์รันอันนี้ตัวลิเวอร์พูลนะเจอราร์ดแรดฟอร์ด ส่งติดครับเอ้ยอุ้ยเอโต้ลงมันหลังเลยเหรอ ไปครับเดยอง
Cuadro arbitral.
ส่งติดอีกแล้ว
Mejor para la que
ปูโยไปที่อาราโฮ
una tarde
อาราโฮไปที่อาว่า ฟาติ อินเนสตาได้บอล
monumento al fútbol.
ชาบี้
No le falta
ไปที่เดยอง
de ningún tipo.
เดยองไปกับบอลครับส่งไหมส่งมาที่เมสซี่ เมสซี่ส่งไปให้เดยองคืนครับเดยองหมุน ส่งไปที่เดสเดสส่งมาที่อินเนสตาไม่ถึงครับ บอลอยู่ที่สโค ติดฟอร์รันป่ะเมื่อกี้มองไม่ทันเจอราร์ด แอนดี้โคส่งไปที่รัดฟอร์ด รัดฟอร์ดรัดฟอร์ดโดนแซะด้วยปูโยนะโอ้ยเสียไอ้ฟาว แต่ว่าสกัดสวยนะครับปูโย
Acaba de escuchar
เบงแฮมอยู่ที่ลูกฟรีคิกครับจะยิงหรือเปล่า ส่งมาที่สโค
Se lo ha ganado el solito.
เบงแฮม เบงแฮมแทงให้เออร์วินเออร์วินเปิดมาไม่โดนครับสวยจอเดียวบ้าชาบีดส่งไปที่อินแอตโต บอลอยู่ที่เมสซี่เมสซี่กระชากเมสซี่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  เมสซี่เปิดมาให้เอโต้โอ้โห บูทแมนดักบอลได้ครับเปิดไปที่รัดฟอร์ด ส่งไปที่โค โคพลิกบอลส่งไปที่เจอราร์ดเจอราร์ดจะแทงไหม แทงไปครับแต่ช้าไปแล้วครับติดอาราโฮไปสวยครับไปที่สเตเกน ไปที่เดส เดสส่งไปที่เมสซี่เมสซี่ได้บอลแล้วครับไปแล้วส่งให้เดสคืนเดส ส่งให้เมสซี่เมสซี่ช้าไปแล้วครับจับบอลยาว ลินเลิฟ ไปที่เบงแฮมมาที่ฟอร์รัน ตอนนี้บอลอยู่ที่โคโคไปที่รัดฟอร์ดชิงกันครับ รัดฟอร์ดหมุนตัว ช้าแล้วครับปูโยแซะได้สวย เอโต้ส่งให้เมสซี่เมสซี่เปิดไปให้เอโต้เอโต้มารับหลุดหลุดหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าโอ้โหช้าไปแล้วครับโบทแมนเข้ามาเบียดและแย่งบอลไปได้ เจอราร์ด โคสวยอาบ้า ไปฟาติ ชาบี้ โอ้ยส่งติด สวยก็ส่งมาติดเมสซี่ ส่งให้อิเนสตาอิเนสตาให้เมสซี่ หลายจังหวะเกิดฟาติเอ้ายิงโอ้โหเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาแบบงงๆ มาแบบงงๆนะ มาแบบงงๆอะไรครับเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ บอลอยู่ที่สโค เบงแฮม รัดฟอร์ดรัดฟอร์ดรัดฟอร์ดช้าแล้วครับสวยปูโยเอาไปเสียบอลอีกเออร์วินเปิดมาติด บอลอยู่ที่เบงแฮมเจอรัด ไปที่เบงแฮมอีกสวยอิเนสตา ไปครับเมสซี่เปิดให้เอโต้เปิดไม่ดี โอ้ล้ำหรือเปล่าไม่ล้ำครับไปครับเมสซี่หลุดแล้วไม่ใช่หลุดนะกระชากไปโดนเบียดด้วยเออร์วินโอ้ยลินเดเลิฟมา ซ้อนไม่ได้นะ บอลอยู่ที่โคแล้วครับตอนนี้เขาสวนนะ อ้าวอุ้ยสวยแล้วโคมาออกมาสติเกนโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหทดเวลาอีกทดเวลาศูนย์ด้วยอือหือ มาโดนเขายิงตอนทดเวลาอีกโอ้ย ไปครับเคลียร์น่าจะหมดเวลาเลยแล้วมั้งใช่ จบแล้วครับครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นี่ครับโอกาสยิงเท่ากันเลยแต่ผมครองบอลมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะไอ้สองนะห้าสิบเอ็ดต่อสี่เก้า ไม่เปลี่ยนตัวนะครับ เล่นเลย ก็ มาดูกันว่าครึ่งหลังเราจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่า จะนำกี่ลูกหรือว่าจะแพ้กี่ลูก Let's go ครับ เอโต้ไปที่ชาบี้ ปูโยเดยอง เดสไปที่ไมซี่ โอ้ยเสียจังหวะอีกแล้วเนาะ สวยเดยองเดยองดักได้ครับส่งให้เอโตเอโตแทงให้ฟาติฟาติได้บอลยิงเรียบร้อย สองประตูต่อหนึ่งในนาทีที่ห้าสิบนะครับ ฟาติยิงสองลูกเลยนะ สองประตูต่อหนึ่งแล้วครับ เขาเขี่ยไปที่ฟอร์ลัน ฟอร์ลัน ฟอร์ลันเปิดมาแรดฟอร์ด เปิดไม่ดีครับ เหมือนจะช้าไปด้วยแล้วมั้ง ส่งให้ใครดีไปที่อัลบ้าเลยว่า อัลบ้า โอ้ส่งติดอีก โอ้ย ส่งติดบ่อยมาก ส่งไม่ดีด้วยแหละ ผมน่าจะ คอนควบคุมทางมันไม่ดี บอลอยู่ที่เอโต้ เอโต้ ส่งกลับหลังคืนสวยมาก ตอนนี้เขาโอ้โหสวย อาราโฮดักทางวิ่งได้ ปูโย ไปที่เดส มาที่เมสซี่ เมสซี่พลิกส่งให้อิเนสตา อิเนสตาหมุนส่งให้เอโต้ เอโต้ส่งให้ฟาติติดปาร์คนะครับ ปาจีซอง บอลมาที่ฟอร์ลันแล้ว ฟอร์ลันแทง ฟอร์ลันแทง เบียดด้วยปูโยสวย เอาชนะเหลี่ยมได้นะ บอลไปที่อัลบาครับ ส่งไปที่ฟาติ ฟาติส่งให้อิเนสตาชิงกัน ไปที่ฟาติกระชากกระชากกระชาก เอโต้ว่าง เอโต้ว่าง เปิดมาเรียบร้อย สามประตูต่อหนึ่งโดยซามูเอล เอโต้ สวยครับ ลูกนี้ทำสวย สามหนึ่งแล้ว นาทีที่หกหกนะ เขาไอ้นั่นหรือเปล่า เขาเปลี่ยนตัวนะ พักทำไมเนี่ย ของเราดูก็น่าจะยังฟิตอยู่นะ ยังไม่ต้องเปลี่ยน อืม ไม่เปลี่ยนดีกว่า อืม หรือว่าจะเปลี่ยนฟาติดี เอาเดเมเล่เข้าไปแล้วกัน ครับผมเอาตัวเร็วๆเข้ามานะ เขากดยางไปครับ เอาเขากดแล้วนะ เริ่มเขี่ยครับ มาซิยาว ไปที่ฮาแลนด์เขาเปลี่ยนตัวมานะ น่าจะฮาแลนด์กับมาซิยาวเปล่า สวยครับ เดเมเล่ดักได้ ไปที่อัลบ้า อัลบ้าแทงมาให้เดมเบเล่ เดมเบเล่ไปแล้วตัวเก่าที่อยู่ในสนามนานกับตัวใหม่ เดมเบเล่เปิดมาเรียบร้อยสี่ประตูต่อหนึ่งครับผม โดยซามูเอลเอโต้นะครับ ลูกที่สองของเขานะ สวยครับ ทั้งเดมเบเล่ทั้งเอโต้ กระชากมาสวยมากเลยเดมเบเล่ ไปครับเขาเขี่ยอีกรอบ ฮาแลนด์ มันที่มามาซิยาวโดนอิเนสตาเบียดได้สวยมาก ส่งไปที่เดมเบเล่ เดมเบเล่หมุนส่งให้อาบ้าส่งไปที่ เดมเบเล่ติดนะ สวยอาบ้า เดมเบเล่ส่งมา ชาบี้ เมสซี่ ไปที่เดส ส่งไปที่เมสซี่คืน เมสซี่ส่งให้เอโตเอโตส่งให้อิเนสตาอิเนสตายิงโอ้ไม่เข้าเฉยเลย นึกว่าจะเข้าซะแล้วเมื่อกี้ยิงอย่างแบบ
El control ya no tiene mucho mérito, ¿eh?
จังหวะอย่าง สวยอ่ะ
Pero se ha precipitado en
ขอเปลี่ยนตัว ก่อนแล้วกัน
disparo. Ha desperdiciado una gran ocasión.
อื ม ไปครับเปรี่ อืมเอาบูสเกตแทนอันนี้แล้วกันแล้วก็เอาเดเดยองมาไว้ฝั่งนี้นะ มาครับสี่หนึ่งแล้วจะยิงได้อีกไหม ไปครับกูเขาได้บอลนะ เปิดบอลมาที่ ใครเอ่ยมาซิยาว โมให้คากาวะเพิ่งเห็นคากาวะนะ ฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์มาแล้วสวยเอาบ้า เอาบ้าให้เอโต เอโตพลิกไปที่อัลบ้า ไปที่เดมเบเล่ไปที่อัลบ้า อัลบ้าอัลบ้าหมุน ส่งไปที่เดมเบเล่เดมเบเล่ส่งให้เดยอง เดยองส่งไปที่อัลบ้า อัลบ้าหมุนโอ้ยติดครับติดปาร์คจีซองบอลไปที่ฮาแลนด์โอ้เสียจังหวะนะครับฮาแลนด์สวยอาราโฮ ไปที่อัลบ้า เดมเบเล่อินเอยเปรี่ เปรี่เปิดมาให้อัลบ้าโอ้โหพักโอออกไปนะครับ ตอนนี้เหลือสี่นาทีแล้วไม่รวมทดเวลา ปาจีซองทุ่มให้บอลแมน มาที่คากาวะฟอร์รันเงียบไปเลยนะครับตัวนี้ฟอร์รัน ส่งมาครับมาซิยาว ส่งไปที่เบงแฮมเบงแฮมให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์สวยอุ้ย นึกว่าสกัดได้เลยบอกว่าสวยสวย ติดอีกแล้วจ่ายไม่ดีไปครับเดี๋ยวยองไปแล้วมาที่เดมเบเล่เดมเบเล่ติดปาร์คจีซองอีกแล้ว โอ้ยเสียจังหวะมาก สวยปุโย จบแล้วนะครับ จบเฉยเลย ที่สกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผม นี่นะครับโอกาสเรายิงห้าตรงกรอบสี่ของมันหกสิบเอ็ดเขาแล้วสามสิบเก้า สองตรงกรอบยิงสองตรงกรอบสองนะครับ แล้วก็ฟรีคิกเขาได้นะเราไม่ได้ฟรีคิกเลยเหรอ งงมาก ไปดูเรตติ้งกันบ้างโอ้ข้างเขาเอ็ดดี้โคได้เยอะสุดนะข้างเราฟาตินะ น่าจะยิงสองแอสซิสต์หนึ่งเปล่าจะไม่ผิด ไปดู attacking area ดีกว่า เราบุกตรงกลางเยอะสุดนะเขาก็เหมือนกัน ไปครับผมก็วันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเล่น Matchday นะครับของบาร์เซโลนาก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ